พงษ์นะคะน้อง
สวัสดีค่ะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ
ม้าไม้ที่ตะกร้อค่ะ
เราพามา
พิชยาภานะคะพิชยาภาทวีวงศ์ค่ะ
นี่เลยค่ะ มาดูการแข่งม้านะคะ
ม้าไม้ที่ตะกร้อ
โอ้โห ร้อนมากนะคะ
เข้ามาแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่ากีฬาแข่งม้าเป็นยังไงนะคะ กีฬาแข่งม้านี้ไม่ใช่แบบว่าวิ่งแข่งแบบ แข่งม้าในลู่แหละอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้จะเป็นกีฬาแข่งม้าที่แบบว่า เดินข้ามสิ่งกีดขวางวิ่ง นะคะ วิ่งรอบอะไรเงี้ย รอบสนามนะคะ เบาๆนะคะ เบาๆนะคะ ร้อนมาก
ไปขวานะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยจ้า นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สนามนะคะ ซ้อมก่อน นะคะ นี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ส่วนด้านในโดมนี้นะคะ ก็จะเป็นการแข่งขันแล้วนะคะ ตอนนี้
ตรงก็ตรงจริงๆนะคะ
ค่ะนี้เราก็มาถ่ายภาพ
ให้ม้าไม่ขัดขืนไม่ยกหัวอะไร
การ กีฬาแข่งม้านะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับการ reining
โอเคได้เลยค่ะเข้ามาได้เลยจ้า
นะคะเขาเรียกว่าประเภท reining เนาะ นะคะ ก็จะเป็น ขี่ม้านะคะ โชว์ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
เข้ามาได้เลยจ้าเรียบร้อยจ้า
นี่นะคะ นี่ก็คือ การแข่งนะคะ แข่งกีฬาขี่ม้านะคะ reining นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้กรรมการเขาก็กำลังให้คะแนนกันอยู่ นี่นะคะ ก็จะมีการวิ่งแบบเป็นวงกลม นี่ นี่นะคะเขาเรียกว่าการทำวงกลมเล็กนะคะ
ม้ากำลัง spin นะคะ จากคุณพุทธรักษาจัดผลนะคะ อายุไม่เกิน18 ปีนะคะ หมุน spin ซ้าย3 รอบนะคะ อันนี้ทำวงกลมขวานะคะ ทำวงกลมขวาขาหน้าก็จะต้องเป็นขา นี่ก็เป็นม้าไทยๆที่พ่อป้ามาฝึกนะคะ ฝึกเพื่อที่จะเล่น reining โดยเฉพาะค่ะ สำหรับให้เด็กๆเล่น นี่ก็สปรินนะคะ
นี่เขาเรียกว่าการสปริงนะคะ 3 รอบนะคะ อันนี้เขาก็จะจบด้วยการถอยหลังนะคะ
เก่งมากค่ะ
ประมาณ19
ม้าชื่อวาเลนไทน์นะคะ
เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าประเภท reining นะคะ
ม้าไทยเราเนี่ยนะคะ
การแข่งม้าประเภท reining จบแล้ว
เดี๋ยว น้องก็จะเอาม้ามาให้กรรมการตรวจเช็คนะคะว่า เหล็กปากถูกไหมมี spur รอย spur มีเลือดหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีแผลตรงไหนถ้าม้ามีแผล
นี่พาม้ามาตรวจ
ตั้งแต่ต้นนะคะจะต้องมาแจ้งกรรมการก่อนว่าม้ามีแผลก่อนที่จะแข่งนะคะตรงไหน
นะคะ มาให้กรรมการตรวจปากก่อน
กรรมการจะเป็นคนตัดสินว่าควรจะให้แข่งหรือไม่ให้แข่งหรือไม่ก็
เหล็กปากนะคะ
ถ้าทรมานม้าบางทีกรรมการอาจจะตัดสินไม่ให้แข่งได้นะคะแต่ว่า ถ้าสมมติว่ากรรมการเขาดูว่าม้าไม่อันตรายมากก็โอเคค่ะแข่งได้ค่ะ ทำพิธีเปิดเราจะวิ่งรอบสนามใหญ่
นี่นะคะพอ แข่งไปได้พักหนึ่งนะคะ
วิ่งรอบสนามใหญ่และถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
เขาก็จะทำการปรับสนามนะคะ
จะ
ต้องปรับสนามแข่ง วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้มากับพี่นุชค่ะ
อายุเท่าไหร่ก็ได้เด็กแข่งได้ผู้ใหญ่แข่งได้นะคะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
แล้วก็ อีกรุ่นนึงก็คือรุ่น open รุ่น
สนุกดีนะคะ
open นี้ก็เป็นสำหรับโปรนะคะหรือว่าคนไหนที่อยากจะเข้ามาแข่งก็เข้าได้
วันนี้ก็มาถ่ายภาพกันนะคะถ่ายภาพม้ากันนะคะ แล้วเราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวดูการแข่งม้าประเภท reining
test ทั้งสอง test มันจะยากง่ายไม่เหมือนกันนะคะ
เนาะ reining ในเด็กนะคะ
test
ในเด็กนะคะ
Non-pro นี่ limited pro นี่จะใช้ test 4นะคะ test 4นี่มันจะมีการหยุดเยอะหน่อยทำให้
นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆ งานนะคะ
การ control ม้าง่ายขึ้น แล้วก็
ของเด็กๆนี้เขาก็จะแข่งในโดมนี้นะคะ
test 6เนี่ยสำหรับมือโปรนี่
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ สนามแข่ง Extreme นะคะ นี่ก็จะเป็นการแข่ง Extreme ของม้านะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือกรรมการเขากำลังอธิบายอยู่นะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้างนะคะสำหรับผู้ที่เข้าแข่งขันเนาะ นะคะ เดี๋ยว จะพาดูกันนะคะว่าการแข่งขัน Extreme ขี่ม้านะคะ มันจะเป็นยังไง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็ข้างๆนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กๆนะคะ ที่มาแข่งม้าเช่นเดียวกันนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้แข่ง Extreme นะคะ คนที่อยู่ในสนามนี้จะเป็นพวกที่แข่ง Extreme นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะคะ ว่าการแข่ง Extreme เนี่ยนะคะ ของการขี่ม้าเนี่ยเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่นัทนะคะ ตอนนี้กำลังรอนะคะ รอ การแข่งขัน นะคะกีฬาขี่ม้า Extreme อยู่นะคะ เมื่อกี้ก็พาเพื่อนๆไปดูแล้วนะว่า ในการแข่ง Extreme นะคะเขา จะต้องมีอะไรบ้างเนาะนะคะ ก็ที่พาเข้าไปดูที่พาดูใน ข้างในสนามเมื่อกี้นะคะ ก็ กรรมการเขากำลังอธิบายอยู่นะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างเนาะสำหรับผู้เข้าแข่งขันนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ อีกสักพักนึงนะคะเราไปดูกันนะว่าการแข่ง Extreme นะคะ มันเป็นยังไง อดจะรอสักครู่ค่ะ
2ไปแล้วกำลังจะเข้าฐานที่
นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็เริ่มการแข่งขันนะคะ
2 นั้นเข้า
แบบ Extreme แล้วนะคะ
มุดเชือก
เฮียสันติบอกว่าด่านนี้จะเป็นด่านที่2ครับข้ามฉากครับ
ผมก็ไม่ได้ไปคอสบอลกับเขา
นี่นะคะ
งานนี้พลาดนะ ด่านต่อไป ด่านที่2ย้าย ม้า
ฐานที่5
ฐานที่5ครับในขณะนี้ น่าจะเป็น จับธงไปใส่ถังหรือเปล่าใช่ไหมพี่ยินฐานที่5ใช่ไหมฮะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เมื่อกี้ก็ไม่ดูว่าคอดเขาผมขอประทานโทษครับผมเป็นผู้บรรยายขี้เกียจครับ
หยิบธงค่ะหยิบธง
ว่าแล้วเจ้าต้นข้าวก็เสียบเสาเข้าไปหนึ่งเถาก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเสียบไปด้วยความแม่นยำครับเพราะรุ่นนี้กำลังเสียบฮะถ้ารุ่นนี้เสียบแม่นโตกว่านี้ก็เสียบไม่เหลือครับ
ใส่ในถัง จะต้องหยิบธงทั้งหมด 3ธง
ครับ ต้นข้าวนี่เสียบดังปกเลยเมื่อกี้ถ้าจะโจ๊กเสียบ เงียบหายไปเลยฮะถ้าดับโจ๊กเสียบเนี่ยนะฮะ
นี่นะคะน้องเขาก็หยิบมาแล้วนะคะอันที่ 2ละ
จะหายไปหายไปวุดวุดวุดเดียวหายไปเลย พี่ปิ่นชอบ แต่อย่าให้ลองชัยยุทธผมเสียบนะไอ้ที่ลองสันติผมเสียบนะ ลองสันติชัยยุทธผมเสียบเป็นเรื่องผมบอกเลยเถอะ
ว่าแล้วเจ้าต้นข้าวก็จับถุง
เนี่ ยอันสุดท้าย
ถังที่3ครับเสียบถังบอลอนแกรอนดัง
ตรงที่ 3 จ้า
เอาแล้วว่าได้ผลแล้วว่าเจ้าสายทาน
โอ้โห
ทำได้เลยครับน่าจะเหลืออีกฐานอีก2-3 ด่าน
ฐานที่5ผ่านไปฐานต่อไปถอยหลังเป็นรูปตัว L นะฮะโน่นด้านโน้นนะฮะ
ซีเรียสถ้าซีเรียสเดี๋ยวไม่หล่อเหมือนโฆษกลูกเอ้ยสวยงาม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 สวยสวยงามปรบมือดังๆครับโอ้โหต่อหน้าผู้ชมเรือนแสนครับ แสนสาหัสนั่งกันอยู่เนี่ย โอ้โหต่อแม่เจ้าต้นข้าวนี่มันเอาใจแฟนคลับ FC จริงๆฮะตรงอื่นทำไม่ค่อยสวยงาม และฐานนี้ครับแม่ ฐานนี้ได้ไม่ได้สวยงามสวยงามสวยงามครับโอ้โหเสียงตบมือไม่ต้องบอกเลยครับรถเด็กน่ารักมากครับเจ้ามัทุรตี ทำได้ดีเสียเหลือเกินครับ สามฐานนี้ยังไม่พลาดเลยครับ ฐานที่สี่นะครับฐานนี้ก็สบายเลยครับจิ๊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 บโอ้ยเสียววิ่เสียววิ่โอ้โหพี่น้องครับ แม่ไอ้ที่ง่ายๆมันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดครับ เจ้ามัทุรตีจะสร้างเซอร์ไพรส์ซะแล้วครับ จะทำถังล้มซะแล้วครับ ผ่านมาแล้วนะครับมัทุรตี แล้วก็มาที่ธงครับตรงนี้เราจะขออนุญาต
ฐานที่ 5
บีบดีดเสียงให้กับผู้ขับขี่ม้าครับ
ฐานที่5นะครับ ตอนนี้ก็ถึงน้องคนที่5เหลืออีก2คนนะครับต่อไปก็น้อง คณิสรนะครับ กับม้าลักกี้นะครับจากคอกม้ารามินทา
โอ้โหเก่งมากครับนะฮะ พี่ดุกบอกเก่งมากครับเด็กคนนี้ครับนะคุณสันติบอกว่าเก่งจริงๆครับยังไม่พลาดสนานเลยครับ
เนี่ยค่ะ
ยังทำได้อยู่เรื่อยๆครับโตโหยอุปกรณ์แต่ละอย่างนี่ น้องมัทุรตีนี่เหนือลำบากครับเพราะมันใหญ่กว่าตัวเองฮะ แม้กระทั่งธงนี่โอ้โหจับก็ลำบากแล้วครับ จับได้อีกแล้วครับ3ฐานนี่4ฐานนี่ยังไม่พลาด5ฐานแล้วครับ โอ้โหแล้วฐานที่6นี่ดูฝีมือครับดูสมองคนครับกับสมองมาครับ
ตัวนี้นี่เต้เต้จะขี่อยู่บ่อยๆนะครับตัวนี้หลายงาน ถอยโอดเกือบ L อ่ะลูกเอาแค่ L แค่ I พอไม่ต้อง L สวยยอดครับสุดยอดครับสวยงามครับ
โอ้โหปรบมือดังๆครับอย่างนี้ไม่ต้องบอกเลยครับทำได้อีกแล้วครับ
ถือว่าต้องบอกเลยว่ามีลุ้นนะตรงนี้มีโอ้โห ง่ายครับสำหรับม้าที่มีความสูงระดับนี้แล้ว นะครับขนาดนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับงามมากครับนะฮะโอ้โห
ง่ายๆครับ 3 นาที.51.7
เอาด้วยหมายความตั้งอกตั้งใจตัวตั้งนั่งตรงตัวตัวตั้งนั่งตรงตัวขี่เจ้าริวจีขี่เจ้าริวจีสองสุดท้ายมีปัญหาอะไรแล้วก็ซิกไปซิกมาซิกซ้ายซิกขวาซิกขวาแล้วก็ซิกซ้ายเอาลงไว้เอาลงไว้เฮลงสารพัดดึงกลับมาดึงกลับมาดึงกลับมามาที่บอกมาที่บอกได้เลยว่าไม่เคยหลอกใคร
เล็กทั้งคนทั้งหมาดูซิว่าจะเป็นเล็กพริกขี้หนูอีหนูสู้ไม่ถอยซอยสี่25 27 28เวลาดีไม่ดีดีพอไม่พอพอไม่พอ30 31.32.4 ตัวนี้เด่นสยามไม่ธรรมดาจากแปดริ้วฉะเชิงเทราลูกหลุยไม้ไทยเข้าสาย
และนี่ก็คือบรรยากาศการแข่งม้านะคะ การแข่งม้า
ไปต่อครับใส่กันที่เรียกว่าใส่กันเต็มท่อล่อกันเต็มที่ดูซิว่าเวลาจะดีไม่ดีเวลาจะดีขนาดไหนเข้าสายระยะสุดท้ายใส่ทางตรงยิงตรงลงท้าย 22 23.27 ครับ
ลินนิ่ง ลินนิ่ง นะคะ นี่สนุกมากเลยวันนี้นะคะ ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ถ้ามีแข่งม้าที่ไหนเนาะลองไปดูนะคะ ลองไปชมดูนะคะ บรรยากาศแบบนี้สุดยอด สนุกไหม สนุกนะคะ วันนี้สนุกมากเลยนะคะ
23.27 เดี๋ยวไปในรุ่น
ค่ะ
คลาส2ครับคลาส 2นี่ม้าน่าจะเยอะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย